สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ เลื่อนกล้องหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้ความรักปักหลังเนาะ ก็ระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ เดี๋ยวมาดูว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แม่หมอจะแบ่งเป็นสอง part นะคะ ระหว่าง part คนโสดนะ แล้วก็ค่อยตามด้วยคนมีคู่นะ อ่ะ มาดูนะคะ ในส่วนของ คนโสดก่อนเลยนะ มาคนโสดนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูเลยค่ะ ว้าว การโอ้ อืม ชาวราศีมังกรโดดเด่นมากทีเดียวนะคะ เริ่มต้นมาด้วยที่ The Star เลยใบแรกอ่ะเลื่อนไพ่นิดนึงเนาะจะได้เห็นชัดๆนะ โอเค เห็นแล้วนะคะ ใบแรกเริ่มต้นด้วยที่ The Star นะคะ ชาวราศีมังกรใครบางคนกำลังว่างงานอยู่หรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ บางคนพักร้อน บางคนอยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วง เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ รื้อฟื้น ปรับปรุงสภาพจิตใจ สภาพร่างกายของตนเองก็ได้นะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีความโดดเด่นมากๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางคนแบบอาจจะไม่ได้ค่อยได้ทำงานอะไรนะคะ อยู่แบบสบายๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แต่โดยส่วนมากนะคะ สตาร์ขึ้นตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรก็ได้ อาจจะอยู่เฉยๆ อยู่ว่างๆแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองมีการชอบสวดมนต์ ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ หรือเป็นคนชอบทำบุญนั่นเองนะคะ ชอบอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ บางคนชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าแบบนี้ก็ได้ด้วย หรือว่าบางคนเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษากับคนอื่นนะคะ หรือสลับกลับกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณกำลังจะได้รับทางออกก็ได้นะคะ หรือว่าจะได้รับการแก้ไขก็ได้ในสิ่งที่ปัญหาที่คุณเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าจะมีคนมา guideline คุณ อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นใครเป็นบุคคลก็ได้นะคะ เจอคนที่ให้คำปรึกษาคุณได้แบบนี้ด้วยนะคะหรือไม่ใช่อย่างนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาไปเลยนะคะ ชอบสวดมนต์อะไรแบบนี้นะ หรือว่ามีการสวดมนต์มากขึ้นในชีวิตก็ได้ ทำบุญมากขึ้น วิปัสสนามากขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ ใครบางคนกำลังรอในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ชีวิตของคุณนะคะ อาจมักจะเจอกับปัญหาที่ยากๆนะคะ จะเจอกับอะไรยากๆ อุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงาน คุณจะเจออุปสรรค คุณจะเจองานยาก คุณจะเจอคนแข็งๆอะไรแบบเนี้ย นะคะ เออ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณฝ่าฟันมันไปได้นะคะ มีความอดทน คุณจะได้ในเรื่องการเงินก้อนนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เออ สถานะในเรื่องของการเงินจะค่อนข้างดีเลยทีเดียว มีทั้งเจ็ดเหรียญขึ้นมา แล้วก็มีราชินีถือเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในดวงในเรื่องของการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ใครบางคนรอคอยเงินก็จะได้เงินมากขึ้น หรือว่าใครบางคนนำเงินไปลงทุนกับอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะเงินการเงินมันก็จะงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆให้คุณได้มีใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะ แต่ว่าในเรื่องงานของคุณจริงๆอาจจะคุณอาจจะต้องฝันฝ่าฟันปัญหาสักหน่อยนะคะเพราะว่าคิงถือดาบมานะถ้าคิงถือดาบมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานของคุณมันมักจะไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวไว้เลยมันจะเจออุปสรรคเจองานยากแน่ๆนะคะแต่ถ้าคุณฝ่าฟันมันไปได้นะคะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยในเรื่องของการเงินเห็นไหมควีนถือเหรียญนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเป็นช่วงที่คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะว่าง่ายๆนะคะแต่ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาไปก่อนเนาะอ่ะมาดูนะคะ ในเรื่อง สถานการณ์ สถานการณ์ความรักของคุณนะแม่หมอขอดูหน่อยสถานการณ์ความรักคนโสดชาวราศีมังกรนะ สเตรนนะคะใบแรกอืม โอ้โหสิบเหรียญ ว้าวปิดท้ายด้วยเก้าดาบนะคะ อืม คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยจะยอมใครสักเท่าไหร่นะคะ หรือใครบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของคนรักเก่ากลับมาด้วยนะคะจะมีการเกณฑ์การรื้อฟื้นความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ด้วยนะเอ่อเกณฑ์คนรักเก่ากลับมาเกณฑ์การรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์กลับมาแล้วจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ด้วยเพราะมาตามมาด้วยสิบเหรียญนะคะแต่ว่าแต่ว่านะแม่หมอบอกเลยว่าอุปสรรคมันยังมีมันไม่ใช่ราบรื่นนะคะ คิงเหรียญมาคู่กับควีนเหรียญเพราะฉะนั้นต่างคนต่างยังไม่ยอมกันเหมือนเดิมนะคุณเป็น Strength นะคะสถานการณ์ความรักมันเป็น Strength มันมีการอีโก้ต่อกันสูงมากๆนะคะต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยนะคะไม่มีใครยอมใครนะฟาดฟันกันตลอดพอมาเสร็จ step นี้คุณมาเจอคิงเหรียญกับควีนเหรียญตรงกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หมอมองเลยว่าโอเคต่อให้คุณกลับมานะช่วงแรกมันอาจจะโอเคแหละดีหน่อยนะคะ เอ่อกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหรือกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งแต่นะคะเดี๋ยวในเรื่องของความขัดแย้งความบาดหมางมันจะเกิดขึ้นอีกนั่นแหละนะคะเพราะในเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องแก้ที่ใครมันแก้ที่ตัวของคุณสองคนเองนะคะมันมีในเรื่องของความอีโก้ต่อกันมันมีในเรื่องของความไม่ยอมกันละกันนะคะมีปากมีเสียงแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนเก่ากลับมานะคะในส่วนของคนโสดนะตอนนี้ที่โสดหรือเพิ่งโสดเนี่ยนะ อ่า มันจะทำให้คุณเป็นเก้าดาบนะคุณจะเกิดความเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เออคุณจะเกิดความเครียดความคิดวิตกกังวลขึ้นมาอีกครั้งนึงเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแหละถ้าสมมติว่ากรณีเป็นคนเก่านะคะแม่หมอจะขอดูอีกทีนึงนะว่าแล้วจะขอมีสถานการณ์ใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะระหว่างวันที่สิบหกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมอ่ะขอเปิดเลยค่ะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมนะคะ Magician โอ้โห Devil อ่ะดูดิมีไหมมีค่ะมีไหมอ่ะ มีโอเคมีคนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ แต่ก็ระวังในเรื่องของการขัดแย้งอีกใช่ไหมเนี่ยนะหรือใครบางคนอาจจะมีคนนึงแบบ นิ่งๆอ่ะ นิ่งๆนะคะความสัมพันธ์รักเก่าเขาก็ยังไม่ปล่อยไงถามว่าปล่อยไหมมันก็ไม่ปล่อยนะถ้าเขากลับมาถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขากลับมานะคะเอ่อความสัมพันธ์ใหม่ๆถามว่ามันมีเข้ามาไหมความสัมพันธ์ใหม่ มีเกณฑ์มีใบเริ่มต้นอยู่สองใบนะคะมีเกณฑ์ความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่แม่หมอก็มองว่ายังไม่ใช่จะดีนักนะมีตัวเดวิลเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นนะมันอาจจะเข้ามาด้วยความรักความหลงไหลแต่ระวังด้วยว่าเดวิลเข้ามาเนี่ยเอ่อเขาอาจจะไม่ได้ซื่อกับเราก็ได้เขาอาจจะมีคนคบอยู่แล้วก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรต้องระวังเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนเก่าหรือคนใหม่นะคะเอาอย่างนี้ละกันแม่หมอแนะนำว่าดวงของคุณนะจริงๆแล้วเนี่ยคนโสดมันเด่นในเรื่องของการเงินและการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเน้นในเรื่องของตัวเราเองดีกว่านะคะสวดมนต์นะคะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วก็เน้นในเรื่องของการทำงานดีกว่าในเรื่องของการเงินดีกว่าเพราะว่าการเงินคุณค่อนข้างเด่นเนาะเออถ้าในเรื่องของความรักคนโสดก็ประมาณนี้นะคะอืม แม่หมอยังไม่เชียร์เนาะ <laughs> เพราะว่าไพ่มันยังไม่ได้จะสวยสักเท่าไหร่นะคะโอเค อ่าเดี๋ยวมาต่อกันที่คนมีคู่เลยดีกว่านะมา คนมีคู่ขอพลังงานของคนมีคู่ชาวราศีมังกรนะคะ ขอดูพลังงานของตัวคุณก่อนนะคะ สี่ไม้เท้าสองเหรียญ โอ้ คนมีคู่นะคะระวังเรื่องปากเสียงกันด้วยนะคะตัวคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนแล้วก็อีโก้แรงแล้วก็เป็นคนไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมคนไม่ได้ยอมใครด้วยนะเอาแต่อารมณ์เหมือนกันนะคะเอ่อพลังงานของคุณนะก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบว่ามัวแต่มุ่งมั่นหาเงินอย่างเงี้ยนะคิดแต่เรื่องของการเงินคิดแต่เรื่องของการหาเงินนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าอึดอัดใจนะคะเอ่อ คิดไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ยบางทีมองไม่เห็นโอกาสมองไม่เห็นหนทางออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อแต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของการเงินมันก็จะเริ่มดีขึ้นเริ่ม การงานสิมันจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะเรื่องเงินจะมีเข้ามาให้หมุนให้หมุนให้ใช้มากขึ้นแต่ก็ระวังนะคะเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันมีห้าดาบขึ้นมาปิดท้ายมันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่ากับตัวคุณเองด้วยในเรื่องของการเงินด้วยนะเออยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเอาง่ายๆนะคะอืม ขอดูพลังงานของแฟนของคุณนะคะ อืม สวยทีเดียวอ่ะ สวยมากๆนะ แฟนของคุณนะคะ อาจจะยุ่งเรื่องงานมากๆนะคะ มี มีเวลา เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีเวลาสิ ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ทำแต่ในเรื่องของการงาน เนาะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ เออ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเป็นที่ปรึกษา แนะนำอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืม มีเกณฑ์ได้ข่าวดี มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ สำหรับตัวแฟนของคุณเนาะ ในเรื่องการงานค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆนะคะ เอ่อ ในเรื่องของความรัก นะ มีเกณฑ์การ ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวแม่หมอดูดีกว่าสถานการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ มันมีใบนี้ขึ้นมานะ อืม คนคนนี้สมมติว่าคุณทะเลาะกันนะ เขาจะง้อคุณนะคะ แฟนคุณนะเขาง้อคุณ คุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนิดนึงนะ เอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ฟังเหตุผลสักเท่าไหร่นะ ใช้แต่อารมณ์ของตัวเองนะคะ แต่แฟนของคุณเนี่ย เอ่อ เขาก็ยังมีความประนีประนอมนะคะ รักคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อ ง้อนะ ง้อคุณ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักเลยดีกว่า มันออกอะไรมาบ้างนะ อืม ความรักของคุณนะคะ แม่หมอต้องบอกว่า ระวังในเรื่องของอีโก้กันมากๆนะคะ แต่ว่าถามว่าความมั่นคงยังมีอยู่ไหม ยังมีความสุขในครอบครัวอยู่ไหม มันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าอย่างที่แม่หมอบอกว่า เวลาเราอารมณ์มากๆ อีโก้มากๆ มันจะเกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันได้นะ ระวังในเรื่องของจุดๆนี้ด้วยนะคะ เออ โอกาสที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าสมมติว่า มันมีการเบื่อหน่ายกันเกิดขึ้นน่ะนะคะ อืม โดยรวมแล้วถือว่าก็ยังดูดีอยู่นะคะ ในเรื่องของสถา- เอ่อ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ขมักเขม้นส่วนใหญ่ขมักเขม้นในเรื่องของการหาเงินของการทำเงินอยู่นะคะ อืม เอาใจใส่ไปที่ในเรื่องของการหาเงินแบบว่าง่ายๆ เสียงฝนจะดังหน่อยนะคะ แม่หมอก็ขอโทษด้วยเนาะ ทำตอนฝนตกพอดีเลยอ่ะ อืม อ่ะ แม่หมอขอสรุปแล้วกันนะคะ สำหรับสถานการณ์ของคนมีคู่เนาะ อืม โอ้โห The Sun น่ะ อืม สิบเหรียญ ว้าว ดีมากๆนะคะ แปดเหรียญก็มานะคะ สิบเหรียญก็มา The Sun ก็มานะคะ ดวงของคุณสถานการณ์ความรักเป็นช่วงที่กำลังมีโชคนะ อาจจะเกิดการมีลูกได้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีลูกก็อาจจะมีลูกได้นะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ระวังท้องเนาะ เอ่อ แล้วก็ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ระวังอาจจะต้องมีการพักผ่อนมากขึ้นเนาะทำงานหนักนะคะ ในส่วนของแฟนคุณมีเกณฑ์การทำงานหนักมากๆด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการไปพักผ่อนกันบ้างนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็สิบเหรียญขึ้นมานะคะ ในเรื่องของการเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ แล้วก็ครอบครัวค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆนะคะสำหรับวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะ ก็โอเค โชคดีมากๆนะคะ แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ